ครับ ขั้นตอนวิธีการเข้าไปชำระเงินนะครับผ่าน SkyfastHost นะครับสำหรับ Domain Name Web Hosting หรือผู้ที่ใช้บริการ skyfasthost ดอท คอม นะครับ เมื่อได้รับอีเมลประมาณนี้นะครับ วิธีการที่จะเข้าไปชำระใบแจ้งหนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงที่ Pay Invoice นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เราเหมือนกับว่าล็อกอินนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะอันนี้ผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราล็อกอินก่อนนะครับ หลังจากที่นะครับล็อกอินนะครับ เป็นอีเมลของเรานะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้กับ Skyfast นะครับ หากใครลืมรหัสผ่านก็ให้คลิกที่ forget your password นะครับ หลังจากที่มาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกนะครับตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Pay Online อยู่นะครับ ให้เราคลิกเป็นโอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ เบิ้งหนึ่งครั้ง หลังจากที่เข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราชำระตามใบแจ้งหนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ ตามที่อยู่รายละเอียดของธนาคารนะครับ แล้วให้เราไปที่คลิกแจ้งชำระเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา copy ตัว order ไอ ดี หรือไม่ก็ transaction ไอ ดี ก็ได้นะครับ สองตัวนี้คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมขอเลือกเป็น transaction ไอ ดี นะครับ แล้วก็ให้ใส่ชื่อของเรานะครับ นามสกุล เบอร์ติดต่อ อีเมลของเรานะครับ แล้วก็เลขคำสั่งซื้อขอเป็น transaction ไอ ดี นะครับจำนวนเงิน แล้วก็เลขธนาคารที่โอนไปนะครับ เวลาโอนเงินนะครับ แล้วก็แนบสลิปเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค เป็นสลิปนะครับ หลังจากที่ลูกค้าแจ้งชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้า thank you นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการต่ออายุนะครับ บริการของ skyfasthost ดอท คอม นะครับ หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อสอบถามสามารถที่จะติดต่อทีมงานประเทศไทยได้นะครับที่ Facebook Page ของ SkyfastHost ประเทศไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ